สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับพบกับช่อง Anything I Do นะครับวันนี้ผมจะมาเปิดการ์ดไอ้มดแดงของBigga part ที่2นะครับ นี่ครับ วันนี้มี22ใบนะครับที่จริงมี24นะครับให้น้องไป2ใบนะครับ ก็ไปเริ่มเปิดกันเลยนะครับ นี่มีกรรไกรนะครับไม่รู้คมหรือเปล่า ดูใบแรกนะครับ วันนี้เราจะมาไล่ R นะครับ กรรไกรไม่คมนะครับ ขออภัยนะครับ ขัดใจมากนะครับกับกรรไกรเนี่ย ใบแรก มาถึงสีเงินเลยนะครับ ดู3 2 1นี่มาไรเดอร์สกาย ไรเดอร์นะครับ นี่ N นะครับผม number 38นะครับ ดูใบต่อไปนะครับ สีเงินเลยนะครับ ดูนะครับ3 2 1ได้ N นะครับไม่รู้ชื่ออะไรนะครับมันเขียนว่าวิลเลียนนะครับเกือบทุกใบนะครับ นี่ number 77นะครับ ไม่ได้ R ได้ R ก็ยังดีนะครับผม ใบต่อไปนะครับ สีเงินนี่แล้วนะครับ3 2 1 Rider Man นะครับ น่าจะเป็นตัวที่4ครับ number 34ครับตอนนี้ นี่มีรอยฉีกนะครับเนื่องจากการแกะสติ๊กเกอร์นี้แกะไปเลยก็ได้ครับ เกลือนะครับ มาไรเดอร์แบ็ก เบอร์41นะครับ อุ้ย เหมือนแววแววนะครับเมื่อกี้ โอ้แววทิปนะครับ มาไรเดอร์ V3 number 18นะครับ ดูใบต่อไปนะครับ สีเงินแล้วนะครับ3 2 1โอ้ได้ N นะครับตัวนี้มีแล้วครับหมายเลข1ดูใบต่อไปกันนะครับN อีกแล้วนะครับ เกลือมากนะครับดอกนี้ ไปนะครับ สีเงินอีกแล้วนะครับ3 2 1ไป ได้ R นะครับ Rider Man R ติดแล้วนะครับ1ใบนะครับ ครับ วิงวิงนะครับ ดูใบต่อไปกันเลย แววๆอีกแล้วนะครับสีเงินนะครับ3 2 1 R ออกแล้วนะครับ เบอร์93มาไรเดอร์ซูเปอร์วันนะครับ มีให้ลุ้นอีกหลายดอกนะครับ R ติด2ใบแล้วนะครับ นี่ขัดใจครับกรรไกรไม่คมนะครับ สีเงินโอ้โหมีตำหนินะครับนี่ ของแรไม่ได้มีตำหนิแบบนี้3 2 1 N นะครับ มาไรเดอร์ ZO นะครับ เบอร์44ตอนนี้ยังไม่มีนะครับรู้สึก แต่มีตำหนิครับ นี่ตรงนี้ครับ ดูใบต่อไปเลยครับN นะครับชัดเจนเลย วิลเลียนตัวร้ายนะครับน่าจะ เบอร์81นะครับตัวนี้ ตัวร้ายนี่ออกยากเหมือนกันนะครับกว่าจะออกแต่ละตัวนะครับ ยากกว่าแบบมดแดงนะครับ เหมือนกีกี้ครับออกยากจริงแต่ผมได้มา3ใบนะครับ สีเงินอีกแล้วครับ3 2 1 N นะครับมาไรเดอร์ ZO นะครับ ดูซองต่อไปกันเลยครับ สีเงินแล้วนะครับ3 2 1 N ออกอีกแล้วนะครับซ้ำนะครับเนี่ย มี3ใบแล้วนะครับ ถัดไปกันเลยครับ โอ้ N รู้ N นะครับ ชัดเจน N นะครับมาไรเดอร์ ZX เบอร์25ครับตัวนี้ ดูใบถัดไปกันเลยครับ สีเงินนี่แล้วนะครับ3 2 1 N โอ้โหตัวนี้ออกเยอะสุดแล้วนะครับโคตรเกลียดนะครับใบนี้เนี่ย ไปต่อไปกันเลยครับ สีเงินนะครับ3 2 1วิลเลียนตัวนี้ยังไม่มีนะครับรู้สึก เบอร์84นะครับ อีก5ใบสุดท้ายครับ ไป6ใบครับ6ใบมันติดกันเมื่อกี้ สีเงินแล้วนะครับ3 2 1 N นะครับมาไรเดอร์ ZO นะครับ เหมือนจะมีแล้วนะครับใบนี้มันจะซ้ำนะครับ ดูใบต่อไปกันเลยครับ สีเงินนะครับ3 2 1 N นี่แล้วครับอะไรเดอร์ ZX เบอร์25ซ้ำนะครับรู้สึก4ใบสุดท้ายครับ สีเงินนะครับ โอ้โหล็อกจัด ดูนะครับ ซื้อที่เดียวกันติดมา3ใบแล้วนะครับ โคตรล็อกนะครับของBiggaโคตรล็อกนะครับรับไม่ได้ครับ ล็อกมากนะครับ3ใบนะครับ สีเงินนะครับ3 2 1ล็อกอีกแล้วนะครับ ดู2ใบสุดท้ายครับ ล็อกนะครับ ได้ซ้ำอีกแล้วนะครับ ดูใบสุดท้ายนะครับ ไม่หวังแล้วครับ SR ไม่ได้แล้วนะครับ ซ้ำ ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ